สาวเกาหลีขายไอติมยังไงได้ปีละ 8 ล้าน เธอมีเคล็ดลับอย่างไร แอนนี่ปาร์ค ปัจจุบันเธออาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา โดยเธอและแม่ของเธอได้มีการอพยพมาที่สหรัฐอเมริกา สมัยที่เธอยังมีอายุได้เพียง 9 ขวบเท่านั้น โดยปัจจุบันพวกเธอทั้งคู่อาศัยอยู่ในวอชิงตันดีซี และแอนนี่กับแม่ของเธอซาร่า ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านไอศครีม 2 ที่ในวอชิงตันดีซี โดยแอนนี่ได้มีการเล่าให้ฟังว่า เธอและแม่ของเธอนั้นเดินทางมาที่สหรัฐอเมริกาด้วยกระเป๋าเดินทางเพียงแค่ 2 ใบเท่านั้น และพวกเธอทั้งคู่ก็เข้าพักในห้องที่ว่างเปล่าที่ไม่มีแม้แต่กระดาษชำระ ซึ่งนั่นก็คือการเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกาของแอนนี่และแม่ของเธอ โดยในสหรัฐอเมริกาแม่ของแอนนี่ได้มีการเริ่มต้นทำงานเป็นแคชเชียร์ โดยในระหว่างที่เธอเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัย เธอก็เริ่มมีความคิดที่จะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง เพียงแต่ว่าตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าเธอจะเริ่มต้นอย่างไร ต่อมาในปี 2018 ซาร่าแม่ของแอนนี่ได้มีการพูดคุยกับเธอเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจ โดยแม่ของเธอได้มีการบอกกับเธอว่ากำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ด้วยการเสนอไอเดียว่าจะเปิดร้านไอศครีม หลังจากนั้นเธอและแม่ของเธอได้มีการกู้ยืมเงิน 100,000 ดอลลาร์ และร้านไอศครีมของพวกเธอทั้งคู่ก็เปิดครั้งแรกในเดือนมีนาคม 2019 แอนนี่ได้เล่าให้ฟังว่า ลูกค้ากลุ่มแรกๆก็คือเพื่อนและครอบครัวซึ่งมาอุดหนุนกันแบบไม่ขาดสาย ซึ่งร้านไอศครีมของเธอนั้นขายดีจนเธอต้องกลับบ้านในเวลาตี 3และตื่นขึ้นมาเพื่อเปิดร้านอีกครั้งในเวลา 9 นาฬิกา หลังจากนั้นในปี 2022 ร้านไอศครีมซาร่าแฮนด์เมดก็เปิดสาขาที่ 2 และมีการเพิ่มเป้าหมายให้ร้านไอศครีมของเธอนั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้น และรวมถึงมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีการเปิดร้านที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 และรวมถึงความตั้งใจที่ว่าจะทำไอศครีมนี้ให้มีคุณภาพที่สูงที่สุด โดยแม่ของเธอได้มีการบอกเคล็ดลับในการขายไอศครีมของแอนนี่ว่า เธอสนุกกับงานนี้ แล้วเธอก็มองทุกอย่างในแง่บวก และนอกจากนี้แอนนี่ยังเล่าให้ฟังด้วยว่า เธอให้ความสนิทสนมกับพนักงาน ราวกับคนพวกนั้นเป็นลูกๆของเธอ หรือว่าเป็นนักเรียนในห้องเรียนของตัวเอง โดยแอนนี่ได้มีการตั้งเป้าหมายส่วนตัวไว้ว่า เธอต้องการเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ และรวมถึงต้องการเป็นลูกสาวที่ดีที่สามารถดูแลแม่ได้ แอนนี่ยังเล่าให้ฟังถึงทัศนคติของแม่ของเธอว่า แม่ของเธอมักจะบอกกับเธอเสมอๆว่า เธอต้องมีทัศนคติที่ไขว่คว้าหาความสุข แม้ในตอนที่พวกเธอมีแต่อพาร์ตเมนต์ที่ว่างเปล่า แม่เธอก็ยังพูดว่า ดูห้องที่ว่างเปล่านี้สิ เราจะซื้ออะไรเข้ามาได้บ้าง แอนนี่ยังได้บอกเคล็ดลับในการใช้ชีวิตและรวมถึงการทำธุรกิจของเธอว่า คุณไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือวิธีการมองโลกของคุณ จงกล้าหาญที่จะออกไปเพื่อรับความเสี่ยงเหล่านั้น เพราะว่าไม่มีใครที่จะทำเพื่อคุณนอกเหนือจากตัวคุณเอง